แพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่งชื่อดัง และผู้จัดการส่วนตัวนิลุยชาแนลต่างคนต่างทนไม่ไหว ทนมานานแล้วออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ทางเพจดังอย่าง
เพจแซ่บบันเทิงก็ทนไม่ไหวเช่นเดียวกันค่ะ ขอออกมาพูดบ้างสาวกุ๊กเมื่อนี้พี่น้องคะสาวไอช่องมักหมอลำและ
ค่ะ อื ม สาวกุ๊กเขมราฐ
มื้อนี้เราสิมาอัปเดตนะคะ ข่าวข่าวทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองเนาะเกิดอะไรขึ้นทำไมทั้งผู้จัดการ
ใช่ใช่ อ่าทั้งเพจ
ทั้งคุณแพรวพราวรวมไปถึงเพจดังเนี่ย ทนไม่ไหวต้องพากันออกมาโพสต์รัวๆแต่ก่อนเราจะมาพูดเรื่องนี้เราขออัปเดตผลงานของคุณแพรวพราวแสงทองเป็นยังไงบ้างสาวกุ๊กช่วงนี้
อืม โอ้โห
ได้ข่าวว่างานเข้าเหรอ
ได้ข่าวว่าใช่ ได้ข่าวว่าเจ้าภาพถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านบุ้ยโชคดีมากๆ
โอ้ อันดับแรกคือ
โชคดีแห้ง
อิจฉาเจ้าภาพแล้วหนึ่ง
เออ ใช่ <laughs> ดีใจ อันนี้ดีใจนำเจ้าภาพเด้
เออ แมนจ้ะอืม
เออและกะเพิ่นก็คือสิมักแพรวพราวแสงทองแห้ง
เนาะเพิ่นถึงได้จ้างแพรวพราวแสงทอ่ง
อืม ใช ล่าสุดแพรวพราวได้อัปเดตลงนะ เฟซส่วนตัวเลยว่าเจ้าภาพถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านนี่ค่ะพี่น้อง
ตา
เบิ่งติล่ะ
ด
เจ้าภาพใจดีแห้งถูกหวยสิบสองล้าน
อยู่ไสล่ะสาวกุ๊ก
จ้างแพรวพราวเต็มวงเลยขอบคุณที่รักและเมตตาทีมงานนะคะ
อื้อหือ
ขอบคุณแฟนคลับที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณช่อดอกไม้ ขอบคุณบัตรทุกใบทุกดวงในกลุ่มออนไลน์ด้วยนะคะขึ้นแฟนคลับไปให้กำลังใจเพิ่นได้
พร้อม
ช่อดอกไม้เออื
ไม่อ ม
เนี่ย ทั้งสองคนนี่ก็คือออกงานคู่ตลอดเลยเด้ช่วงนี้
อืม
เนี่ยแฟนคลับไปให้กำลังใจแล้วก็ไปจ้างต่อด้วย
คิดเบิ้ง อืม
เนี่ย โอ้โห เห็นแต่ว่าแต่ละกลุ่มปิดนี่มือว่านนี่ก็ได้อัปเดตนำเด้ เพราะว่ามีกลุ่มปิด แล้วก็แฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจ บอกว่าสนุกมากๆเบิ่งพวงมาลัยเอาพี่น้อง
อืม
อัปเดตตลอดเลยทั้งพวงมาลัยทั้งติ๊บหน้าเวทีเนี่ย
อืม
ปังแห้งเด้
อืม
เออ เนี่ย เพราะว่าเป็นงานคู่ส่วนมากก็จะเป็นงานคู่ เนี่ย
ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเฮ็ดงานนำกันเนาะสาวกุ๊กเนาะ
อืม แมนนี่
อย่างที่บอกเลยว่าตั้งแต่ทำงานร่วมกันมาเนี่ยกระแสแบบคือ
กระแสแรงมาก
ยิ่ง พุ่งขึ้น
อืม
พุ่งขึ้นคือบั้งไฟแสนนี่พี่น้อง
อืม
เออ จนคิวงานหล่นมือ
ใช่ แล้วเป็นงานคู่เออแล้วรับงานคู่ด้วยเด้พี่น้อง
รับงานไม่หวาดไม่ไหว อืม
ก็นี่แหละ ก็อยู่กับแฟนคลับนี่แหละที่เพิ่นให้กำลังใจอยู่ตลอดเนาะ แต่ว่าเพิ่นกะก็ยังมีดราม่าอยู่ตลอดแหละ ก็คือหายใจก็เป็นดรามงดราม่าตลอดตลอด
เออ ที่ใดมีแสงที่นั้นย่อมมีเงาคำนี้เห่มือนเดิมเซากุก
อืม ใช อืม
เพราะยิ่งดังแฮงมีกระแส ก็มีคนจับจ้อง
อืม อ่า
บางคนเนี่ยก็อคติซื่อๆเองเด้เขายังไม่ได้ทำอะไรให้
อืม แต่บางคนเขาก็รู้ เขาก็เป็นกำลังใจให้
เออ
เพราะว่า
จ้ะ
บางคนก็คือหัวอกผู้หญิงว่า
จ้ะ
เออ หัวอกผู้หญิงคือการให้กำลังใจ
ใช่
เรื่องมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนาะ
อืม จ้ะ
แต่แกก็พยายามแบบปล่อยผ่านก็มีพยายามที่ใครมาละลานกลางไลฟ์กลางไรแกบางทีแกก็ฟาด
จ้ะ อืม
ฟาดต่อเออฟาดบ้างต่อหน้า
บ้าง อืมเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเขาได้ใจแล้วเขาก็จะเห็นอีก
อืม เขาได้ใจ แมนเนี่ยแหละ
อืม
จนเพิ่นออกมาโพสต์ ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเลยว่า ในแต่ละวันชีวิตต้องเจออะไรบ้าง สู้นะแพรว มึงมันเกิดมาเพื่อสู้ อันนี้ก็คือจากคำเว้าของแพรวพราวล่าสุด
อืม ความรู้สึกอ่าสมมติว่าเราเป็นพี่แพ้ว
อืม อืม
คือสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งทำหน้าที่หลายอย่างแม่
เป็นแม่
ดูแลลูกทั้งสองคนผู้บริหารดูแลลูกน้อง
ใช่ ดูแล ถูกใช่
ดูแลคนในครอบครัว
อืม
ถือว่าเก่งมากๆเพราะว่าต้องแบกรับ
อืม
อะไรหลายๆอย่างการบริหารแบกรับความรู้สึกอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นคนมาโจมตีคนมาด่าคนมาต่อว่าอย่างเงี้ยมันมีอยู่ทุกวัน
หลายๆอย่าง ใช่ อืม ค่ะ
เราได้ปล่อยความรู้สึกเราเนาะอืมมันก็อัดอั้นมาแต่ละวันเนี่ยต้องเจออะไรบ้างอย่างที่เราว่าละค่ะแต่กว่าจะผ่านมาได้แต่ละมื้อแต่ละ
ใช่ ถูก
day เนี่ย
อืม
มันยากเย็นแค่ไหนแต่ก็ขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับและหลายคนที่รักและคอยให้กำลังใจพี่แพรวนะ
ค่ะ
เนาะสกูก็ขอบคุณเพิ่นที่เข้าใจผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นทั้งคุณแม่
อืม อืม
และเป็นทั้งผู้บริหาร
ใช่
อืม
อ่ะ ไปถ่ายทางผู้จัดการส่วนตัวดีกว่า
จ้ะ
อย่างเพื่อนรักนิลุยชาแนลเป็นทุกอย่างเลยนะ
อืม
อืม พี่นิลุยชาแนลเป็นทุกอย่างให้กับพี่แพรวค่ะพี่น้อง
จ้ะ
จนออกมาโพสต์เลย ออกมาโพสต์ผ่านเพจนิลุยชาแนลนี่ค่ะพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวสากุกจะอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
อ่า จากวันแรกจนถึงวันนี้เราผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านทุกข์ ผ่านสุข ผ่านเรื่องราวดีๆ และร้ายๆมาด้วยกัน
อืม
และยังมีคนผู้คนหลายคนที่ผ่านเข้ามาและผ่านไปทั้งล้มหายตายจากก็เยอะ
อืม
เราต่างคนต่างเห็นทั้งจุดดีและไม่ดีของกันมาตลอด และมีสิ่งหนึ่งที่เรายังเห็นคือคุณค่าของกันและกัน
อืม
กว่าจะเดินมาถึงจุดนี้มันไม่ง่าย
อืม อืม
เลยนะเว้ย เราไม่ได้เดินเพื่อหยุดเพราะคำพูดของคนที่ไม่รักเรา แต่เราเดินมาและจะเดินไปต่อไปเพื่อคนที่รักและเห็นคุณค่าเราต่างหาก ชีวิตยังต้องเจออะไรอีกมากมายในวันข้างหน้า แต่ไม่รู้จะเจออะไร เพื่อนคนนี้ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ข้างๆตลอดไปนะ
อืม
คนที่หมดลมหายใจเท่านั้นที่จะไม่สู้
อืม
เรามันเลือดนักสู้นะเพื่อน เราเก่งมากนะเว้ย สู้ต่อไปเพื่อนรัก ขอให้มึงจงจำไว้ว่าเพื่อนยังอยู่ตรงนี้เสมอ
อืม อื
รัก
ม
แล้วด้านพี่แพรวก็ได้ออกมาแชร์โพสต์โพสต์นี้ของพี่นิลุยชาแนลว่า
อืม
รักนะแกไม่พูดเยอะ มึงพูดหมดแล้วนี่ค่ะพี่น้อง
อื มก็เป็นโมเมนต์นะคะเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันตั้งแต่แรก
อืม ร่วมสุขอืม ใช่
เจอดราม่ามรสุมต่างๆก็ผ่านจับมือ
และ ดราม่า จับมือกันไป
ผ่านมามาด้วยกันจนได้เนาะอืมสาวกุ๊ก
อืมใช่ พี่ยุ้ยนี่ก็คือ พี่ยุ้ยนี่ลุยนี่ก็คือเป็นเพื่อนรักเพื่อนแท้ เป็นครอบครัว เป็นทุกอย่างเลยนะ โดนด่าก็โดนด่าด้วยกัน
จ้ะ
เออ ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะ ทุกวันนี้ก็ยังโดนค่ะพี่น้อง
อืม
ไม่รู้ว่าโพสต์ออกมาอย่างนี้คนเอาไปโพสต์อะไรบ้างเออมันก็มีแหละ
<laughs> อืม
อย่างเช่นแซบบันเทิงทางเพจเนาะขออนุญาตนะคะ
จ้ะ อืม
ก็ได้ออกมาพูดถึงโพสต์โพสต์นี้ของแพรวพราวด้วยนะคะ
แพรวพราวเหมือนกัน คืออย่างที่บอกแล้วว่าก็ทนไม่ไหวเหมือนกันได้แชร์โพสต์ของแพรวพราวแสงทองพร้อมกับแคปชั่นเด็ดค่ะ
อืม อืม ค่ะ
บอกว่าแพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่งชื่อดัง
ค่ะ
เจอดราม่ามาตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่จับจ้องอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ล่าสุดแพรวพราวแสงทองได้โพสต์ว่า แต่ละวันชีวิตต้องเจออะไรบ้างสู้นะแพรว มึงเกิดมาเพื่อสู้แฟนคลับต่างร่วมให้กำลังใจมากมายอ่า
อืม ค่ะนี่ไง
อืมเพิ่นกะเห็นว่าทางด้านคุณแพรวพี่แพรวเนี่ยก็เป็นสาวสู้สาวเลือดนักสู้เลือดนักสู้หญิงแกร่งคนนึงเพิ่นก็ชื่นชมเนาะ
อืม อืม หญิงแกร่ง ถูก อืม
ว่าคนคนหนึ่งกว่าจะผ่านอะไรมาได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก
ใช่ แล้วโพสต์ล่าสุดพี่แพรวก็ได้โพสต์ด้วยนะ
อืม
ผ่าน เฟซบุ๊ก ตัวเองว่า อ่อนโยน แต่อย่าอ่อนแอ ท้อแท้ แต่อย่าหยุดเดิน
อืม
ชีวิตจะเดินต่อไป ถ้ารู้จักคำว่าช่างมัน นี่ค่ะพี่น้องโดนใจแฟนคลับมากๆแล้วคืนนี้ก็ไปให้กำลังใจแพรวพราวที่พระประแดงอาเขตด้วยนะคะ
จ้ะ อ
นี
ืม
่ นี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าทุกคนก็รอ support แพรวพราวเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่า
จ้ะใครที่ยังแบบว่ายังอคติกับพี่แพรวลองเปิดใจดูสักนิดนึงนะคะว่าผู้หญิงคนนึงที่เขาตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตนเองคนเรามีอดีตที่ผิดพลาดกันได้
อืม ค่ะ ใช
ไม่มีใครไม่เคยทำผิด
่ ค่ะ
ทุกคนล้วนแต่เคยทำผิดแต่แค่ว่าคุณรู้ว่าคุณผิดแล้วคุณพร้อมจะขอโทษและปรับปรุงตัวเองไหมอันนี้คือเรื่องสำคัญเนาะสาวกุ๊กเพราะฉะนั้นชีวิตคนเรามันต้องดำเนินต่อไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เรารักกันให้โอกาสเนาะซึ่งกันและกันโลกจะได้สวยงามนะคะสำหรับเมื่อนี้เราทั้งสองคนก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ